ได้แต่งตั้งคณะกรรมการในชุดนี้มีสามคนขึ้นมาหนึ่งคนเพื่อที่จะมาลงตำแหน่งรักษาการแทนผู้จัดการและเปิดวาระการประชุมขึ้นมา
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสภ.พระประแดงได้เข้าดูแลสถานการณ์ในการประท้วงที่พิศาลคอนโดถนนพระราชวิยาภรณ์ตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการชาวพิศาลคอนโดนะครับได้รวมตัวกันประท้วงในกรณีคณะกรรมการบริหารคอนโดบริหารงานไม่โปร่งใสและไม่มีผู้ใดมาบริหารจัดการในเรื่องต่างๆทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจึงเข้ามาระงับเหตุการณ์ประท้วงในครั้งนี้ ทางเจ้าหน้าที่นะครับจึงได้เรียกทั้งสองฝ่ายมานั่งพูดคุยโดยได้ข้อสรุปว่านะครับจะให้กรรมการที่ยังเหลืออยู่ออกหนังสือเชิญสมาชิกพิศาลคอนโดร่วมประชุมทั้งหมดกว่าหนึ่งร้อยหกสิบห้องเพื่อทำการประชุมสรรหานะครับคณะกรรมการชุดใหม่มาบริหารจัดการและหาทางออกร่วมกันในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นครับ
ปัญหาที่หยดน้ำตัดไฟหลุดไฟไม่ไหลเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับพวกผมเลยเกี่ยวกับคณะชุดทำงานของของชุดนี้แล้ว
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวีดิโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ